เออไอ้นี่ปล่อยดีกว่าช่างมันนอนไปเลยพี่
นอนเลยพี่เชื่อผมภาพมันต้องสนใจแล้ว
อันนี้แม่งแรง
อื้อหือ
ไอ้เป้งๆเนี่ยแหละตัวสเตนมานี่
นี่ไงไอ้แถวนู้นน่ะ ตรงกระจกนั่นน่ะ
มีตรงไหนมั่งอะ มันหลบอยู่รถตำรวจฝั่งนู้นไหมเหรอไม่มีแล้วเหรอ
แต่ฝั่งนู้นตรงนู้นตรงตรงกระจกกับพี่มันจะมียิงอยู่
มันมีตรง
ยิงตรงนั้นแบบ
ตรงฝั่งนู้นนะมีนะ
สั่นเลยอ่ะ
ฝั่งนู้นนะมีนะมีอยู่สองคนนะหมอบอยู่ผมเห็นแวบนึง
ฝั่งนู้นน่ะยิงกระจกสั่นแบบพึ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 บเลยพี่